กลับเข้ามาค่ะ สู่ข่าวฟ้ายามเย็นนะคะหกโมงสามสิบเจ็ดนาทีวันนี้รายการของคสช.ค่อนข้างยาวทีเดียวนะคะ
ครับ
เป็นการแถลงผลงานรัฐบาลนะฮะ
<laughs>
<laughs> ครอบคลุมมากทุกประเด็นนะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันเร็วๆเลยกันแล้วกันนะคะ ยังคงมีเหลือประเด็นที่ค้างกันอยู่หลายประเด็น เอาที่เรื่องแรกก่อนกับเรื่องของการถอดถอนทั้งคุณยิ่งลักษณ์คุณนิคม แล้วก็คุณสมศักดิ์นะคะ วันนี้คุณพรเพชรวิชิตชลชัยค่ะแถลงถึงขั้นตอนในการถอดถอนคุณสมศักดิ์กับคุณนิคม แล้วก็คุณยิ่งลักษณ์ในวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ คณะกรรมาธิการซักถามจะซักถามกรณีของคุณนิคมกับคุณสมศักดิ์ในวันที่ สิบหก มกราคมขออภัย สิบห้ามกราเนี่ยเป็นคุณสมศักดิ์กับคุณนิคมส่วน
นิคมสมศักดิ์ สิบหกยิ่งลักษณ์
สิบหกเป็นคุณยิ่งลักษณ์นะคะ
อืม
คุณพรเพชรได้กำชับให้ผู้มาแถลงในวันเปิดคดีเข้ามาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการซักถามด้วยตัวเองเพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ ถึงแม้ว่ากระบวนการทางกฎหมายจะไม่ได้บังคับตัวบุคคลก็ตามหลังจากปิดสำนวนแล้วไม่เกิน สาม วันจะกำหนดวันลงมติถอดถอนทันที เบื้องต้นคาดว่าจะเป็น ยี่สิบสาม มกราคมจะดำเนินการลงมติได้ค่ะ ส่วนการยื่นซักถามในกรณีนี้ ขณะนี้มีสมาชิกสนช.เข้ายื่นข้อซักถามเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวยังไม่ทราบข้อมูลในการซักถามนะคะ พร้อมยืนยันว่าไม่มีความจำเป็นต้องชี้แจงข้อมูลในการซักถามให้กับคู่กรณีได้รับทราบ ฟังเสียงคุณพรเพชรกันค่ะ
ผมในฐานะประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติไม่สบายใจ เพราะว่าประเด็นเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกนำไปขยายความ นะครับ ประการแรกคือ ขณะนี้เนี่ยเรื่องเมื่อเรื่องเข้ามาอยู่ในกระบวนการถอดถอนแล้วเนี่ย สมาชิกนะครับจะไปแสดงความคิดเห็นที่เป็นอคติ แสดงความคิดเห็นที่จะไปเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้นะครับ ประการต่อมาเนี่ยนะครับมีการโยงใย ไปในสื่อ แล้วก็ไปในโซเชียลมีเดีย ทางไลน์ทาง เฟซบุ๊ก หลายเรื่องนะครับ ว่า ไปมีความสัมพันธ์กับ คำสั่งของคสช.บ้าง คำสั่งของผู้มีอำนาจบ้าง ซึ่งผมอยากจะเรียนต่อท่านสื่อมวลชนและประชาชนพี่น้องประชาชนทั่วไปว่า ยังไม่มีกรณีที่คสช.หรือผู้มีอำนาจหรือผู้ใดก็ตาม จะมายุ่งเกี่ยวกับ ดุลพินิจของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติในการดำเนินงานนะครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้คุณประกรณ์พึ่งเนตรเขียนในคอลัมน์แกะรอยของกรุงเทพธุรกิจ อยากให้คุณทั้งสองสะกดกลั้นเวลารับฟังนะฮะ <laughs> คือคุณประกรณ์มองมุมนี้
ทำไมคะ
มองในมุมว่าไอการไต่สวนคุณยิ่งลักษณ์ในวันแถลงเปิดสำนวนคดีนั้นน่ะ แทนที่จะกลายเป็นบรรยากาศของการที่จะเอาผิดคุณยิ่งลักษณ์ คุณประกรณ์บอกบอกบอกว่าบอกตรงๆที่ประชุมสนชที่ควรจะรอเชือดเธอกลับกลายเป็นเวทีสำหรับให้เธอได้แสดงความพร้อมต่อการกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งมากกว่า
โอ้
อืมนะ โดยคุณประกรณ์บอกว่าเนื้อหาข้อมูลที่นอกเหนือจากลีลาท่วงท่าที่น่าประทับใจแล้ว
เออ
ก็ต้องบอกว่าเธอกับทีมทนายทำการบ้านมาดีพอสมควรด้วยการชูประเด็นช่วยชาวนาอันเป็นกระดูกสันหลังของชาติทำนองยืนยันว่าเจตนาดีฉะนั้นหากมีอะไรผิดพลาดไปบ้างก็ขอให้สังคมให้อภัย
นี่นี่เมื่อกี้พี่ต้นทำหน้าอย่างนี้
หือ หือนะ
หืม นายกเหรอ
แล้วก็บอกว่าประเด็นสำคัญที่บอกว่าข้าวหายและโกงกันอย่างมโหฬารคุณประกรณ์บอกว่าเอาเข้าจริงๆแล้วยังไม่มีหลักฐานอะไรเด่นชัดในแง่ตัวเลขเอกสารโดยเฉพาะเรื่องข้าวหายก็ไม่ได้มากจนยอมรับไม่ได้
คนเขียนชื่ออะไรนะคะ
คุณประกรณ์พึ่งเนตร
อืม
ทวิตเตอร์
เขาเคย
ทวิตเตอร์ แอท พากรพีเอเคโอ
เขาเคยเขียนอะไรเขาเคยเขียนอะไรประมาณนี้มาก่อนไหม
อาร์ เอ็น เป็นคอลัมน์ประจำเขา
ไม่ข้าวหายแต่ยังไม่ชัด
ก็หายอยู่ในระดับที่ไม่ได้มากจนยอมรับไม่ได้
ก็ไม่ใช่เงินคุณนี่
อืม
เงินจากคนเงินคนไทยทั้งชาติคุณประกรณ์
เพราะฉะนั้นคุณประกรณ์ก็เลยมองว่านี่เป็นความพยายามที่จะขืนกฎหมายเพื่อจะมาใช้เล่นงานคุณยิ่งลักษณ์
อันนี้หนังสือพิมพ์อะไรครับ
กรุงเทพธุรกิจเนี่ยโซลูชันรีบไปซื้อเลยนะฮะ
กรุงเทพธุรกิจ
แล้วเก็บแล้วก็เก็บคอลัมนิสต์คนนี้ไว้นะฮะ
กรุงเทพ กรุงเทพธุรกิจนี่
อยู่ในกลุ่มเนชั่นครับ
อ๋อนี่ขนาดยังไม่ทันไรเลยนะครับ
ฮะ <laughs>
เอาแต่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 มันก็เริ่มมีกระแสนะกระแสมันก็ตีกลับว่าไอการที่เนชั่นออกมาคัดค้านการซื้อหุ้นของ
ฮะ
Solution Corner อ่ะ
ครับ
ผิดผิดผิดทางธุรกิจคือคือคือบริษัททุกบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นมันสามารถซื้อขายหุ้นกันได้
ครับ
นะครับคุณสุทธิชัย อาจจะ ก้าวข้ามเส้นแบ่งทางธุรกิจไปหน่อยก็คือไม่ยอมรับในการซื้อก็ต้องไปหานายทุนมาซื้อแข่ง
อ่า
นะฮะไม่ใช่ว่าวิ่งเข้าไปหาคณะกรรมาธิการให้ตรวจสอบอันนี้เป็นอีกอีกมุมมองหนึ่งก็เอามา
อืม
ครับ
แค่รายงานให้ฟังแต่ว่าคุณประกรณ์นี่น่าจะเช็ค feedback หน่อยนะอืม
สุดๆแล้วนะ <laughs> สุดๆแล้วนะนะ
นะ
<laughs> ค่ะ
เออ
อ่ะอย่างนี้มันมีคำถามเมื่อวานนี้หัวหน้าที่เป็นหัวหน้ากรรมาธิการที่จะต้องซักถามเนี่ยก็ได้เปิดเผยแนวโน้มของคำถามที่สนชส่งมาแล้ว
ค่ะ
แต่มีคำถามใหญ่มากอันหนึ่งก็คือว่าสนชส่วนมากถามว่าไม่มีรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ แล้วเนี่ย จะใช้กฎหมายอะไรในการถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์
ก็หมายปปชสิ
ยังมีสยังมีสนชสงสัยเรื่องนี้อยู่อีกเหรอฮะ
เขาบอกว่าเป็นคำถามที่ส่งมาเยอะมากเลยหัวข้อนี้นะฮะ
คุณปูแต่สิ่งที่ผมสงสัย
อ่ะ
ครับ
คุณประกรณ์เนี่ย คล้ายๆกับว่าจะโยนหินถามทางก่อน
อืม
แล้วสนชเนี่ยก็ปูดออกมาแล้วว่าคำถาม ที่รวบรวมได้มีอะไรบ้าง
ครับ
อืม
อย่างนี้ไม่เรียกว่าบอกข้อสอบแล้วคุณปู
ก็ไม่เป็นไร
เรียก
<laughs> เรียก
เพราะบอกไปแล้วว่าบอกข้อสอบไปแล้วว่าจะถามว่าอะไรบ้าง
ไม่คือคือคือผมผมแค่สงสัยถ้าคุณปูเป็นคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
คุณปูสบายเลยนะ
อ่า
จากคุณปูขอโทษนะ
ครับ
คุณปูอาจจะโง่เซ่อไม่รู้เรื่องมาโดยตลอดว่าจำนำข้าวขาดทุนเท่าไหร่ไม่เคยรับรู้แต่วันนี้ รู้แล้วว่าเขาจะถามคุณน่ะ
นี่แค่สนชบอกว่าก็สงสัยว่ารัฐธรรมนูญปี
ครับ
ห้าสิบ มันไม่มีแล้วเนี่ยเราจะมีอำนาจหรือ
อืม
ก็นั่นแหละ
เปล่าแค่นี้จบเลยนะ
ครับ
คุณคุณคนที่จะโดนถามเนี่ยเขาก็จะตอบคำนี้
จบ
จบเลยนะ
อืม
ใช่ไหมคุณปู
อืม
แต่ตอบได้ครับเพราะว่าในการแถลงของปปชนั้นก็ยืนยันชัดเจนว่าได้ใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งยังไม่ได้ยกเลิกไปนะครับกับอีกฉบับหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็คือกฎหมายปปชนั่นแหละ
พี่ปูแต่คำตอบเนี้ยปปชตอบจนปากจะฉีกถึงกะโหลกนี่แล้วนะ
ครับแต่สนชก็ยังส่งคำถามนี้มาให้แก่หัวหน้ากรรมาธิการถาม
นั่นน่ะสิ
นั่นแปลว่าไม่มีกะโหลกให้ฉีกแล้ว
กะโหลกหนา
ฮะ
มันโล่งไปหมดเลยอ่ะ
มัน มันเป็น airhead นะในหัวมีแต่ลมนะฮะลมหมุนอยู่ในนั้นนะหมุน
<laughs>
เอาเมื่อ
คว้างเลย
ค่ะ
กี้เมื่อกี้คุณเอาบท
เพราะฉะนั้นแต่เราไม่สนใจเพราะนั้นนั่นเรากำลังสนใจผู้ชมว่าจะถูกชักจูงไปผิดทาง
อ่า ฮะ
จะโดยปกรณ์หรือจะโดยอันนี้
ฮะ
เราจึงต้องการย้ำว่ามันมีกฎหมายสองฉบับรองรับการทำหน้าที่ของสนชอยู่
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นสนชดีๆเขาจะไม่กังวลเลยว่ามีกฎหมายรองรับฉันหรือเปล่าฉันกลัวจังเลยเดี๋ยวเขาฟ้องฉันกลับนะ
ก็รอฟัง ก็รอฟังแค่นั้นเองว่ายิ่งลักษณ์ต้องถูกถอดถอนไหมนิคมสมศักดิ์ต้องถูกถอดถอน
เออ เพราะฉะนั้นยืนยันว่ามีกฎหมายกำหนดให้ท่านทำหน้าที่แน่นอน
ฮะ
นะครับดังนั้นสิ่งที่ต้องพิจารณาต่อไปไม่ใช่เรื่องกฎหมายละมันเป็นเรื่องว่า
อืม
ต้องเข้าใจปรัชญาของกฎหมายปปชว่าครั้งนี้เนี่ยเพียงแค่ส่อว่า ก็ลงโทษได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณประกรณ์พูดเนี่ยคุณประกรณ์ไม่เข้าใจกฎหมายปปช
ครับ
อืม
คุณประกรณ์ดันไปมองว่าเออค่ามันหายไปบ้างก็หายไปในระดับที่รับได้ บิดาคุณนะสิใช่ไหมฮะ
นั่นน่ะสิ
คือหายเม็ดเดียวก็ไม่ได้ครับเพราะว่านี่มันเป็นเรื่องของธรรมาภิบาลของการดำเนินโครงการ
<laughs> ฮ่า
ใช่ค่ะ
คุณอย่าไปให้ท้ายว่าเออข้าวหายก็หายในระดับที่รับได้มันไม่มีระดับที่รับได้
ไม่ได้ไม่ควรจะหายด้วยซ้ำไปสักหนึ่งเมล็ด
ครับมันไม่มีระดับของข้าวหายที่รับได้
คือหายหายต้องมีสาเหตุ
ครับ
อืม
นะครับ
ต้องอธิบายได้
อืม
และต้องเอาตัวคนผิดมา
ฮะ
คือถ้าหายแล้วปรากฏว่าคุณยิ่งลักษณ์ไล่จับโจรมาแสดงตัวได้อันนี้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะพ้นฮะ
อืม
เพราะมันส่อว่าคุณยิ่งลักษณ์เอาจริงเอาจังโคตรโคตรเลย
ครับ
อืม
ไม่เป็นไปอย่างที่ปปชกล่าวหาเลย
ครับ
ค่ะ
ปปชบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ละเลยอ่ะ
อืม
แต่นี่คุณคุณยิ่งลักษณ์ไล่จับจนเอาตัวมาแสดงกับสนชได้ว่าไอ้นี่เอาข้าวไป
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยคุณยิ่งลักษณ์รอดแน่นอน
คือ คือถ้าคุณยิ่งลักษณ์เอาเวลาที่บินเมืองนอก
ฮะ
เอาเวลาที่ไปตามงานเปิดตัวตามโรงแรมต่างๆเอาเวลาที่ไปเฉิดฉายกรีดการ์ดมานอนเฝ้าหน้าโกดังนะรับรองคุณยิ่งลักษณ์หลุด
ครับ
นอนเฝ้าหน้าโกดัง
เพราะฉะนั้นหัวใจของการกล่าวหาก็คือว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย ไม่ใช้อำนาจในการระงับยับยั้งความเสียหายที่
ค่ะ
ที่เห็นแล้วมีคนเตือนแล้วว่าเกิดขึ้นแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นสนชจึงตั้งสติว่างๆนะฮะแม้ว่าในหัวจะไม่มีอะไรอยู่เลยก็ตามเนี่ยนะครับหนึ่งมีกฎหมายรองรับแน่นอนแล้วในการกระทำของท่านที่จะถอดถอนหรือไม่ถอดถอนสองเข้าใจปรัชญาของปปชว่านี่เป็นการป้องปรามการทำผิดดังนั้นพฤติกรรมที่ส่อว่าจะเอื้ออำนวยให้ช่องว่างช่องโหว่ต่างๆของการโกงของการทุจริตมีอยู่แล้วไม่อุดทั้งทั้งที่มีคนเตือนเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ได้กระทำผิดตามกฎหมายปปช นะครับทีนี้ก็ลองไปดูสิพอวันนั้นถามเนี่ยถ้าคุณยิ่งลักษณ์มาก็ถามว่าความเสียหายมันเท่าไหร่นะครับความเสียหายนั้นเนี่ยระงับยับยั้งได้ไหมและทำไมไม่ระงับยับยั้งมันก็แค่นี้นะฮะแต่ประเด็นที่ใหญ่มากคุณต้นคุณหนิงสิ่งที่สังคมไทยต้องเรียกร้องต่อสนชทุกคนและที่ประชุมก็คือว่าในการลงมติขอให้ลงมติแบบเปิดเผย
อืม
ไม่มีทาง
อืม
ขอให้ลงมติแบบเปิดเผยอย่าลงมติลับ
ผมผมอยากเห็นอย่างนั้นแต่
ครับ
ผมเชื่อนะ
ยาก
ครับ
ถ้าบอกว่าร้อยสามสิบสองยากนะไอ้ลงมติเปิดเผยยากกว่า
เพราะ ครับ
เอาแบบขานชื่อเลยได้ไหม
แต่เราต้องเรียกร้องไงสังคมต้องเรียกร้องฮะ
ไม่เอาแบบขานชื่อเลยนะอืม
เพราะว่าถ้าลงมติลับเนี่ยโอ้โหอีพวกลอยตัวนี่ยิ้มหวานเลย
โอ้ยคุณพี่ขาขนาด
มันเลยอ่ะ
อ่า
พิจารณายังจะพิจารณาลับเลยค่ะ
ครับ
และลงมติจะเปิดเผยเหรอคะ
นี่แหละฮะ
<laughs> แล้วก็มีกระแสข่าวว่าจะมีสนชสายทหารกับตำรวจว่าจะงดออกเสียงในเรื่องของการถอดถอนทั้งสามคน
เราจึงเรียกร้องให้เปิดเผยไง
อืม
ลงมติแบบเปิดเผยแต่ว่าเราไม่ได้ไปก้าวก่ายว่าคุณจะลงมติยังไงไงแต่ขอให้ที่ประชุมเนี่ยลงมติแบบเปิดเผยคุณนันทิยาคุณก็ลงมติว่าถอดถอนค่าคุณจิตรกรไม่งดออกเสียงครับอะไรเงี้ยขอให้
ค่ะ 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 ค่ะ
วรเทพ
ประชาชนได้รู้
ไม่มาประชุม
วรเทพ
ไม่มาประชุมเลย
<laughs> ไปไหน ไปไหนไปกฐิน ฮะ มีไหมกฐินช่วงเนี้ย
ตอนนี้คงต้องผ้าป่าแล้วล่ะ
เอาแต่ว่าตกลงข่าวที่คุณหนิงบอกว่าจะมีสนชสายทหารกับสายตำรวจงดออกเสียงเนี่ยเขาว่ายังไงมั่งคุณหนิง
ค่ะ พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองฐานะสนชบอกว่าไม่จริง ไม่เป็นความจริง สนชในอิสระในการตัดสินใจ ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณายังไม่มีการตัดสินใจอะไรทั้งสิ้น เขาจะรอฟังการซักถามก่อนในวันที่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก นี้กระแสข่าวเรื่องจะงดออกเสียงไม่จริงไม่จริงอย่าไปฟัง
ครับ ไม่จริง ทำไมถามวัชรพลล่ะ
แล้วเมื่อกี้คุณปูเนี่ย
ถามนพดลอินทปัญญาดีกว่าไหม
<laughs> บิ๊กกี้เหรอ
อ่า
บิ๊กกี้เขาบอกว่าอะไรนะผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูก
สุดยอดเปิดเผยได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ลงมติแบบเปิดเผยได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ปรองดอง
ก็เมื่อผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกแล้วเราอธิบายได้ไงว่าทำไมเราจึงลงมติอย่างนี้
แต่ท่านบิ๊กกี้ตอนนั้นบัญชีทรัพย์สินท่านก็ไม่ยอมให้เปิดเผย
ไม่ได้
โอ
นะ
้
<laughs> เอาเมื่อกี้คุณปูเขาเอาบทความคุณภากรมาให้คุณ
ปกรณ์
ฟังอ่าคุณปกรณ์มา
ปกรณ์
ปกรณ์พึ่งเนตรอืม
ให้ผมฟังแล้วใช่ไหม ผมจะเอาบทสัมภาษณ์คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์มาให้คุณฟังมั่งคุณหนิง
อดีตนายกรัฐมนตรี
อืมนะ
วันนี้วันเกิดใช่ไหม
คือ เอ่อ แกนนำพรรคกับผู้บริหารพรรคเพื่อไทยเขาเข้าอวยพรปีใหม่คุณสมชายเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่าช่วงนี้อยู่ระหว่างพักผ่อนไม่พยายามกระทบกับการเมืองและกฎเกณฑ์ต่างๆตนเป็นคนอยู่ในกฎเกณฑ์กติกา
อ๋ออวยพรปีใหม่ไม่ใช่วันเกิด ครับ
อืม
รอให้บ้านเมืองกลับคืนสภาวะที่สามารถพูดคุยได้ไม่ได้ทิ้งบ้านเมืองและประชาชน
ทิ้งเถอะจ้ะไม่ได้ว่าอะไรเลย
เราเป็นคนไทยยามสุขก็สุขด้วยกันยามทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกันตนไม่ทิ้งเพราะเคยดูแลประชาชนมาก่อน
กี่เดือนนะ
จ้า กี่เดือนไม่รู้กี่เดือนไม่รู้แต่ว่าทุบพันธมิตรสน่วมเลยรอบรอบทำเนียบ
สองเดือนกว่า แล้วเขาถามว่าจะฝากอะไรถึงผู้กำลังจัดทำรัฐธรรมนูญหรือไม่อันนี้อันนี้น่าซึ้งมากเขาบอกทำยังไงก็ได้ขอให้ทำมาเหอะ แต่ขอให้เป็นกติกาที่สง่างามของประเทศไทยเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายจะรับได้ฟังนะครับผมไม่ได้อยากให้มีรัฐธรรมนูญเพื่อผมจะได้เลือกตั้ง
เอออย่างเงี้ยดี
แต่ผมอยากให้มีรัฐธรรมนูญเพราะขอให้เห็นแก่บ้านเมืองดีกว่า
อื
การร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้
ม
คณะกรรมาธิการได้รับความยอมรับจากประชาชนเชื่อเหลือเกินว่ารัฐธรรมนูญจะออกมาเป็นสากลได้รับการยอมรับจากคนไทยและชาวต่างประเทศ ขอบพระคุณครับถ้าออกมาท่านกรุณาอย่าโหวตแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
อืม
อืม
<laughs> ท่านมีความสุขอยู่ตอนนี้ใช้ชีวิตเรียบง่ายภรรยาสวยงามอืม
เออ
ค่ะไปดูเรื่องกปปสกัน
เออเอาเรื่องนี้ผมรอคุณทั้งวันเลย
เออ
ดีไหม
ผมรอคุณทั้งวันเลย
ดารากปปส
มันคือใคร
อืม
ทวงถามว่าเงินบริจาคเนี่ยต้องเยอะต้องแยะเนี่ยใช้อะไรบ้างแจกแจงหน่อยดิ
ผมไม่เคยได้ยินเลย
ตกลงดาราคนนั้นเขามีชื่อไหม
เออใคร
มีชื่อ
ชื่ออะไร
ดารากปปกปปส
ใครอะ
กปปส ไม่มีชื่อเหรอนางนางสาวนายไม่มีเหรอะคะ
ไม่มีพ่อแม่ไม่ได้ตั้ง
นายวรเทพอะไรอย่างงี้มีไหม
เออ ไม่มี
ไม่ได้เพราะไม่ได้เป็นดารา
อืม
เออแล้วใครอะดารามาตั้งเยอะแยะอะ
เขาบอกเขาเป็นดารา
ดารากปปส
สักคนหนึ่งอะ
อะ อะอะเอาเอาคนที่ผมสนิทเลยนะตอน
ครับ
อืม
อยู่เวทีราชดำริก็แท็กพลันยู
อ่า
อืม
ใช่ป่ะไม่รู้
ไม่ไม่รู้
แต่เขียนชื่อว่าเอ้ยไม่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 เกี่ยวกับแท็กนะครับเดี๋ยวท่านจะไปว่าแท็กเขียนคือสรุปว่าเป็นจดหมายสนเท่ห์
คือ มันเป็นบัตรสนเท่แล้วไปโพสต์ในเว็บพันทิปก่อน
อ่า โอ้โหเว็บพันที่มันเว็บเสื้อแดงอยู่แล้วเปล่า
พอขึ้นพันทิปปุ๊บเนี่ยมันมีพวกที่แบบว่าเออกูก็อยากจะสะกิดกปปสอยู่
ห้องราชดำเนินด้วยป่ะ
เออแล้วก็ตามมาด้วยเว็บของแมเนเจอร์ออนไลน์มติชงมติชนข่าวสดก็สนุกเลยทีนี้
อ่า อ่าแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นดารากปปส
เขาเรียกว่ามีบริกรเสิร์ฟแล้วไงอ่า
มีคนเปิด
อืม
อ่า
ค่ะ
อืม
เขามาทวงถามความโปร่งใสในเรื่องของเงินบริจาคระหว่างที่มีการชุมนุมหลายเดือนเขาบอกว่ามีเงินตั้ง สองพัน กว่าล้านเนี่ย
โอ้โห
มีความโปร่งใสบ้างไหมจากใจของดาราของกลุ่มที่สนับสนุนกปปส ในจดหมายฉบับนี้นะคะ
อืม ครับ
ปรากฏว่าคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกกปปสออกมาชี้แจงว่าจดหมายนี้เป็นจดหมายเถื่อนค่ะ
ครับ
จดหมายเถื่อนเอกสารเถื่อนเป็นขบวนการเด็กเลี้ยงแกะแทรกสื่อกุข่าวกลบความผิดตอนแรกคุณเอกนัฏรู้สึกถึงข้อพิรุธของเอกสารที่แอบอ้างกลุ่มดารานักแสดงที่สนับสนุนกปปส จนกระทั่งดาราตัวจริงเนี่ยเขาออกมาแสดงความแปลกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยใครวะ มันไม่เห็นบอกชื่อเลยว่าแกเป็นใครวะแล้วก็ในที่สุดก็พบว่าเอกสารที่เอามาแชร์กันเนี่ยเป็นเอกสารเถื่อนค่ะเพราะว่ารองผู้อำนวยการหอภาพยนตร์ออกมายืนยันว่าหอภาพยนตร์ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเอกสารฉบับนี้
<laughs> คือ คือมันใช้ที่อยู่หอภาพยนตร์บนหัวจดหมายมันนะ
เออ เออนะคะ แล้วก็คุณเอกนัฏก็ชี้แจงว่าเรื่องเงินบริจาคเนี่ยมีการชี้แจงมาโดยตลอดโปร่งใสทุกอย่างเงินที่รับมาทั้งหมดเนี่ยยืนยันไม่ถึง สองพัน ล้านอย่างที่กล่าวอ้างนะคะมีการบริหารจัดการแบ่งออกเป็นกองกองตามวัตถุประสงค์คนบริจาคช่วยชาวนาฟ้องเรื่องข้าวมอบให้กองทุนสภาทนายรับผิดชอบอย่างเปิดเผยส่วนคนเจ็บเนี่ยก็มีการชี้แจงรายละเอียดไว้บนเว็บว่าจ่ายใช้จ่ายไปทำอะไรโปร่งใสจ่ายออกจากบัญชีเป็นเช็คล้วนๆส่วนค่าบริหารจัดการเดิมทีก็มีบัญชีแต่ก็ถูกอายัดและก็ระงับทำธุรกรรมไปในช่วงของคุณ
ธาริศเพ็งดิต
ธาริเพ็งดิตอ่ะก็ถูกระงับไปเนี่ยนะคะรวมถึงคนที่ออกมาบริจาคเป็นเงินสดเป็นสิ่งของทั้งหมดก็มาด้วยความสมัครใจทุกคนก็เห็นอยู่ว่านำไปใช้จ่ายสำหรับการจัดการหลายอย่างการอาหารเวทีคืนคืนนึงเนี่ยมหาศาลมากเลยนะคะถึงขนาดแกนนำบางคนก็เข้าเนื้อด้วยเมื่อเมื่อช่วงเที่ยงเนี่ยสัมภาษณ์คุณเอกรัฐเอกรัฐบอกว่ามันไม่ได้มี
ครับ
สองพัน ล้านนะแล้วมันเข้าเนื้ออีกต่างหากเนี่ยนะคะ
ฮะ
แล้วก็ที่น่ากลัวก็คือว่าเรื่องนี้เชื่อว่ามีการทำเป็นขบวนการมีการรับลูกแล้วก็แชร์กันอย่างรวดเร็วเป็นลูกโซ่ประกอบกับข่าวความพยายามที่จะครอบงำสื่อในเครือเนชั่นเหมือนกรณีที่เคยเกิดขึ้นกับ ไอ ที วี มาแล้วสื่อมีชื่อเสียงสำนักหนึ่งก็เหมือนจะตั้งใจหลับตาแชร์เรื่องนี้ต่อไป แล้วก็มาลบภายหลังจากความผิดสำเร็จคงกลัวว่าจะถูกฟ้องเหมือนกับเด็กเลี้ยงแกะที่ชอบกระพือข่าวตบตาหวังกลบความผิดคงไม่ใช่บังเอิญหรอกที่จดหมายเนี่ยออกมาในช่วงที่สนช.กำลังจะพิจารณาถอดถอนทั้งคุณนิคมคุณสมศักดิ์และก็คุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเรื่องนี้มวลมหาประชาชนเขารู้ทันแล้วก็ไม่หลงเชื่อกับวิธีนี้แน่ๆค่ะ
แต่เจเจตรินของพี่ต้นนี่ขึ้น ไอ จี เลยว่าผมไม่สงสัย
ไม่สงสัยว่า
ไม่สงสัยว่าเป็นจดหมายปลอมด้วย
เปล่าไม่สงสัยว่าเงินไปไหน
อืม
อืม
ขึ้นเลยว่าผมไม่เห็นสงสัยเลย
ก็ตาเจมันรุ่นเดียวกับผม อยู่ที่เวทีมันก็รู้ว่าสตางค์เขาไม่มีหรอก
<laughs> ต่างไม่มีไอ้พวกมาขึ้นเวทีไม่ได้ต่างหรอกนะ
อืม
โธ่มายังเสียตังค์ด้วย
ค่ะ เออคืนนี้รายการขอชัดๆติดตามเอาแบบชัดๆกับทั้งคุณขิงแล้วก็คุณเอ๋จะมาชัดๆให้ดูเลยนะคะว่าไอ้เงินเนี่ยมันเป็นยังไงมีที่มาที่ไปมีกระบวนการมีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหนแล้วก็รวมถึงขบวนการเด็กเลี้ยงแกะนี้ด้วยนะคะ
<laughs> ชัดมาก ครับ ครับ
พี่ปู
ส่วนคุณคำรณปราโมทนะครับบรรณาธิการของนิตยสาร
เออ
Image ก็ได้เขียนนะครับคุณคำรณนี่ก็ไปช่วย เนี่ยถ้าจะเรียกว่ากลุ่มดารากปปสเนี่ยคุณคำรณก็จะอยู่ในหมวดนั้นนะครับเพราะว่าจะมีน้องๆดารานักแสดงในแบบก็ไปร่วมกับพี่แอร์เนี่ยอีกเป็นจำนวนมากแกก็ทนไม่ได้กับเรื่องนี้ก็ออกมาเขียน
ค่ะ อืม
Facebook บอกว่าเดิมทีเนี่ยจะไม่เขียนเพราะว่ามันเป็นข่าวนั่งเทียน แต่ดันมีคนเอาไปออกทีวี ก็เลยขอสักหน่อยเหอะรำคาญนะ ไอ้ที่กล่าวว่าดารากปปสกับยอดเงินบริจาค สองพัน ล้านนั่นน่ะคือว่าตัวข้าพเจ้าก็ไม่ใช่แกนนำแกนนอนหรอกนะแต่มั่นใจว่าคนที่มีอาชีพนักแสดงผู้จัดคนในวงการบันเทิงที่ออกมาแสดงสิทธิ์อันชอบธรรมร่วมกับกปปสนั้นไม่มีใครมามีข้อสงสัยหรือเรียกร้องอะไรหรอกเพราะทุกคนออกมาด้วยใจออกมาด้วยความเสียสละแล้วก็ไม่มีใครจ้างออกมาด้วยหลายคนที่ออกมาก็มีส่วนร่วมทำเสื้อมาขายมาช่วยขายของหาทุนเพราะเราต่างทราบกันดีว่าต้องช่วยกันไหนจะค่าอาหารของพี่น้องที่มาจากต่างจังหวัดไหนจะค่าเวทีเครื่องเสียงอื่นๆโดยเฉพาะค่ารักษาความปลอดภัยสองร้อยกว่าวันตีซะว่าวันละสิบล้านมันก็ สองพัน ล้านแล้วนี่อยากถามกลับว่าใครให้เงินซื้อระเบิดกระสุนเอามาโยนเอามายิงใส่ประชาชนประเด็นนี้สิที่ควรต้องเปิดเผยความจริงและคนบงการต้องรับโทษแต่ดูเหมือนเรื่องราวจะเงียบหายไป คุณคำรณปราโมทยังบอกว่าแต่ที่แน่ๆส่วนหนึ่งของเงินที่บริจาคก็ได้นำไปเป็นค่ารักษาพยาบาลมอบให้แก่ญาติของผู้เสียชีวิตในส่วนของการหาทุนขายของซื้อของและผู้บริจาคนั้นเท่าที่ข้าพเจ้ามีส่วนแบ่งออกเป็นโดยตรงก็มอบให้กับกปปส แล้วก็ภายหลังในส่วนของอาร์ตเลนในส่วนนี้นักแสดงกับคนในวงการบันเทิงออกมาช่วยกันเยอะสุดทั้งแรงกายแรงใจหาเงินได้ก็มอบให้ข้าพเจ้ารู้จักและจดจำพี่ๆน้องๆเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมทั้งวงการแฟชั่นทุกคนที่ออกมาช่วยกันไม่มีหน้าไหนจะมีข้อสงสัยเรื่องเงินเงินทองทองดอกนะแต่เหล่าคนในวงการบันเทิงที่ไม่เห็นด้วยไม่ได้มามีส่วนร่วมกับกปปสหรืออาร์ตเลนพวกนั้นอาจจะมีข้อสงสัยตามความเคยชินเพราะเป็นพวกที่เป็นขี้ข้าเงินซื้อได้เฮ้อเบื่อจริงๆนะฮะนี่คือคุณคำรณปราโมทนะฮะขอบพระคุณมากพี่แอร์ที่มาช่วยกันอธิบายนะฮะ
อย่างนี้พี่ปูจะบอกว่าพอมันลงเว็บพันทิป ไอ้ตัวแรกเลย
ครับ
ที่มันแชร์เลย
ครับ
จอมเพชรประดับ
อืม
ผมว่าเผลอๆอ่ะ มันต้นตอเดียวกัน จริงๆคือคือคือวันนี้เนี่ยต้องดูให้ดีๆนะครับ
<laughs> ครับ
เว็บพันทิปเนี่ย ข้างในอาจจะ อาจจะมีคนที่ฝักใฝ่ทางนู้นอยู่เยอะแต่ว่าเขาก็เป็นหน้าเว็บสาธารณะใครก็ลงก็ได้แต่ไอตัวแชร์เนี่ยต้องถามเจยุว่าชื่ออะไร
อืม ครับ ครับ <laughs> แต่จริงๆเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะฮะหมายถึงว่ากปปสนะเพราะว่ามันอธิบายได้แล้วก็อย่างที่คุณขิงบอกเนี่ยมันอยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้วว่าเอาไปทำอะไรบ้างนะครับและคนที่มาร่วมกันจริงๆนะจะเห็นเลยว่าวันๆหนึ่งมีค่าใช้จ่ายมากมายเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วคนที่มาร่วมจริงๆเขาไม่สงสัยเลยนะคะ ไม่ได้มาตั้งคำถามแบบนี้ด้วย
ใช่ฮะ แล้วไม่ใช่แค่ดารานะครับพี่น้องประชาชนชาวบ้านที่มานะทุ่มกันสุดตัวคือฉันจะมาชุมนุมแล้วฉันยังต้องจ่ายเงินอีกอ่ะนะฮะ
อืม อืม
ทั้งหมดชุมนุมเท่าไหร่สองร้อยสามวัน
จ่ายกันเยอะมากครับ ครับ
เอาตีว่าวันละวันละสิบล้าน
ครับ
ก็ สองพัน กับสามสิบล้าน
เนี่ยพี่แอร์ก็คำนวณประมาณอย่างเงี้ย
แล้วคุณคุณที่เป็นดาราถ้าคุณมีตัวจริงๆนะ
ฮะ
ให้เหลือเต็มที่เลยนะหักแล้วนะผมให้เหลือล้านหนึ่งอะ
ครับ
ถ้ามันมีจริงๆนะ แต่ทำไมครับคุณทำไมไม่ทวงถามหกแสนล้านบ้างคุณนั่งนิ่ง
อืม
อืม
เป่าอะไรอมอะไรอยู่ถ้าคุณมีตัวตนจริงๆนะ
ครับ ครับ
หกแสนล้านที่ใครบางคนมันผลาญไปเนี่ยถามสิครับทวงสิครับตอนนี้สนชจะถอดถอนหรือไม่ถอดถอนเขาว่ากันทั้งเมืองคุณไม่ทวงมั้งเหรอ
อืมก็ไม่เห็นใครมีอย่างอย่างคุณศักดิ์ชัยกายเนี่ยทำเสื้อเนี่ยสามสิบกว่าล้านเนี่ย
เขียนสิ หมดนะ
ไม่เห็นแกสงสัยอะไรเลย
คือคือแกหมดไปนะแกไม่ได้ได้ตังค์นะ
ใช่ฮะ คือสามสิบกว่าล้านเนี่ยที่ขายได้แต่ต้นทุนเนี่ยเป็นของแกแต่แกไม่ได้
เออ
อืม
หักออกมาเลยแกก็ทบเข้าไปเนี่ย
เออ
ไม่เห็นพี่ศักดิ์มีความสงสัยกังวลอะไรเลยเพราะรู้อยู่ว่ามันยังไม่พอ
ไม่เห็นจะมาตั้งคำถามเลย
อืม
ตอนนั้นพี่ศักดิ์กดเงินจน เอ ที เอ็ม เนี่ยไม่มีเงินนะ
โอ้ยังมี เอ ที เอ็ม ผมนี่ไม่เหลืออะไรเลยนะ
อ๋อ อยู่ในงานเนี่ยอย่างวันที่เราเอาคนที่บาดเจ็บมาขึ้นเวทีที่สวนลุมเนี่ยจะมอบเงินให้เงินไม่พอเนี่ยพี่ศักดิ์เดินไปกดจาก เอ ที เอ็ม มาไม่พอยืมลูกน้องในเต็นท์น่ะเพื่อที่จะเอาไปโปะ
ฮะ ผมนี่หลังๆกินแต่ข้าวกล่องแล้วนะไม่มีตังค์ซื้อข้าวแล้ว
อ๋อ
ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าติดตามช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ข่าวฟ้ายามเย็นค่ะ